เลิศค่ะ เลิศค่ะ ดูนะมะละกอมะละกอยังไงสองแถวนี่ค่ะสองแถวเขาเรียกมะละกอสองแถวนี่ค่ะสองแถว ล้างขั้นตอนนี้จะยากนิดนึงมันน้ำยางมันเยอะมะละกอที่เราเลือก FC ชอบถามว่าใช้พันธุ์อะไรมันถึงกรอบนี่เร็วเลยลิค่ะเลิศค่ะเลิศค่ะ เอาไปโยนไหมคะเลิศค่ะเลิศค่ะ พร้อมโยนค่ะทุกคนค่ะ เลิศค่ะ เราก็ไปตลาดกันกลับมาแล้วนะคะทุกคนค่ะต่อไปเราไปดูกันนะคะว่าในส่วนของวัตถุดิบต่างๆที่เราได้มาจากตลาดนั้นนะคะเราจะต้องมีกระบวนการในการล้างในการเตรียมของในการเก็บวัตถุดิบยังไงวันนี้นะคะตตจะมาบอกทุกเคล็ดลับเลยนะคะที่ตตมีอยู่แบบไม่ได้กักเลยค่ะใครได้ดูได้ชมการคัดของของเราแล้วจะรู้สึกแบบว่าหูกว่าเขาจะได้ส้มตำหนึ่งจานอ่ะมันมีที่มายังไงนะไปกันเลยค่ะ ไป อันนี้จะเป็นมะละกอนะคะ มะละกอที่เราเลือก FC ชอบถามว่าใช้พันธุ์อะไรมันถึงกรอบมันอยู่ที่การเก็บรักษาด้วยนะคะจะให้ดูก่อนนะ มะละกอสองแถวค่ะดูนะมะละกอมะละกอยังไงสองแถวนี่ค่ะสองแถวเขาเรียกมะละกอสองแถวนี่ค่ะสองแถวเวลาไปตลาดบอกเขาว่าใช้มะละกอดำเนินค่ะซื้อมะละกอดำเนินนะคะพันธุ์ดำเนินนี่ค่ะดำเนินสองแถวแม่ค้าจะรู้ถ้าสามแถวมันก็จะมีอีกแถวหนึ่งแต่มันจะลูกเล็กนะคะ นี่ค่ะเราก็ปอกปอกปอกไปนะคะ อันนี้นะคะใช้กีวีค่ะ80 บาทนะคะร้านทุกอย่าง20มีนะคะ ล้างนะคะ ล้างขั้นตอนนี้จะยากนิดนึงมันน้ำยางมันเยอะนะคะล้างน้ำที่หนึ่งนะคะเวลาเราปอกไปเราก็ปล่อยทิ้งไปอยู่ในตัวเพราะว่ายางมันจะออกไปนะคะต่อไปเป็นน้ำที่สองนะคะ เราลูบดูก็ได้นะคะสัมผัสมันดูว่ายางมันเริ่มหมดยังเราจะใช้มือสัมผัสมันนะคะ มือจมูกกลิ่นลิ้นต้องพร้อมกันทำอาหารนะคะ แล้วก็จะล้างค่ะ แค่น้ำสองบางคนก็ไปแล้วนะไม่ได้นะเธอต่อไปก็จะเป็นน้ำสาม นี่น้ำสามค่ะอ๋อลืมบอกไปค่ะทุกคนค่ะน้ำที่สี่ต้องล้างด้วยน้ำส้มสายชูด้วยนะคะ ใส่เยอะไหมใส่เพื่อให้มันกรอบนะคะอันนี้เป็นน้ำส้มสายชูค่ะ เทลงไปเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะเราล้างนะคะ แล้วต่อไปทำไงคะหาตะกร้าแป๊บขอนี้ก็ได้ แล้วก็ล้างน้ำที่สี่ค่ะน้ำสุดท้ายค่ะพอล้างเสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ เอามาแช่ค่ะ แช่นะคะ เรียงไปเลยจ้า เราแช่เรียงๆกันไว้นะคะหลังจากนั้นเราก็ เอาน้ำแข็งโปะค่ะ ถ้าเราแช่ข้ามคืนทุกคนขาห้ามปาดหัวนะอย่าปาดหัวออกปาดตูดเนื่องจากน้ำมันจะเข้าไปในลูกมะละกอแล้วมันจะทำให้มะละกอมันอุ้มน้ำอะค่ะมันจะไม่ได้โอเคเราจะขายวันเสาร์ใช่ไหมเราปอกแต่วันศุกร์ค่ะ ปิ้ง ตื่นเช้ามาตบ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 เราก็เอามะละกอขึ้นค่ะ เอามะละกอนะคะที่เราอัดไว้แล้วอะค่ะขึ้นไปเพื่อไปสับ ต่อไปไปดูการสับมะละกอนะไปเลยจ้า ขั้นตอนการสับนะ มีดเนี่ยบอกเลยค่ะว่าซื้อนะคะอันนี้ก็ได้80 บาทร้าน20 บาทหรือตลาดนัดฟังนะไม่ต้องซื้อแพงเราต้องรับคมแล้วมีดบางๆเนี่ยขูดดีมากสับดีมาก นี่ สับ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 จังหวะที่เราถากที่เราสอยเนี่ยค่อยๆสอยค่อยๆสอยลงไปมันจะยาวมันจะพอดีเลยนะคะทุกคนค่ะ แล้วเส้นมันจะมีหนาบ้างมีบางบ้างนี่เร็วเลยลิค่ะแล้วค่ะแล้วค่ะ แล้วเราก็หมุนมืออันนี้เราไม่เอานะเราจะปาด เราสับสับแล้วค่อยๆทำก็ได้ค่ะทุกคนค่ะแรกๆมันอาจจะไม่สวยนะแต่ไม่เป็นไรนะ เราจะบอกเลยค่ะว่ามันก็จะใหญ่บ้างเราถากนะ เดี๋ยวก่อนนะมันช้าไม่ได้เพราะว่าช้ากลัวมีดโดนมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็หมุนมือซ้ายนะคะที่เราจับมะละกอนะคะหมุนหมุน เราอย่าเพิ่งบิดเร็วนะคะ เส้นมันจะต้องตรงๆอะค่ะมะละกอสับกับมะละกอขูดต่างกันยังไงมะละกอสับเนี้ยจะอร่อยกว่ามะละกอขูดเนื่องจากว่ามันจะมีเส้นที่ใหญ่ที่หนาแล้วก็จะกรอบกรึบๆแต่ว่ามะละกอขูดได้ไหมได้ค่ะแต่ว่าอรรถรสในการกินอะมันจะไม่สนุกเหมือนกับการเคี้ยวมะละกอค่ะกรอบๆเนี่ยค่ะก็จะถากลงไปเวลาเราจะเช็คว่ามะละกอเราเด็กเราล้างดีหรือไม่ให้กำมะละกอขึ้นมาค่ะ แล้วหว่านลงถ้ามะละกอหว่านลงเส้นกระจายแปลว่ามะละกอเด็กล้างดีล้างไม่ต่ำกว่า3หรือ5น้ำแต่นี่ค่ะ มันจะกระจายฟังนะคะมันจะกระจายโอ้มันจะกระจาย เนี่ยค่ะมันจะกระจาย กำมันจะไม่ติดแต่ถ้ามะละกอเด็กล้างแค่น้ำเดียวหรือล้างแบบไม่ได้ลอยน้ำนะเอาใส่ยางฉีดมันจะลงแบบมันจะเหนียวกำแล้วมันจะเหนียวนี่ หลังจากที่เราสับเสร็จแล้วเจ๊ต่อไปทำอย่างไรเอาไปโยนไหมคะเลิศค่ะเลิศค่ะ ซ้อมโยนค่ะทุกคนค่ะฉันสับเองได้นะคะก็ทำให้แบบว่าลูกน้องไม่กล้าด่านะไม่กล้าด่านะคะใหม่สีเป็นคนสับนะคะหลังจากนั้นทุกคนขา เราเก็บใส่ถุงนะคะแนะนำนะถุงขนาดนี้12 คูณ 20ไม่มีเจาะรูนะคะทุกคนขาไม่มีเจาะรูเลยนะ นะคะ เราจะสับข้ามคืนนะคะ FC หรือว่าทุกคนชอบถามว่าทำยังไงถึงกรอบทำยังไงถึงกรอบเนี่ยมันอยู่ที่พันธุ์มะละกอด้วยต่อไปทำยังไงเรานำไปเก็บค่ะเราไม่ต้องกระแทกอะไรเลยนะคะอันนี้สมมติว่าเราใส่ไม่เต็มเนาะเราแค่จับมา เอาลมออกนิดนึงแล้วก็มัดมัดอย่าให้อากาศมันเข้า นี่ค่ะ แล้วเราก็ ไปเก็บค่ะ หลังจากที่เราได้มะละกอมาแล้วนะคะเราจะให้มันกรอบใช่ไหมคะเราวางเลยค่ะ วางเลยค่ะ และก็วางเลยค่ะ ขอน้ำแข็งครึ่งสอบสูตรความเด็ดเคล็ดไม่ลับหลังจากนั้นนะคะเราก็เทน้ำแข็งลงไปค่ะ สมมติว่าเรามีหลายถุงเหมือนตอค่ะจะสับไว้เยอะเราวางเป็นชั้นนะวางเป็นชั้นแล้วก็โปะน้ำแข็งเอาน้ำแข็งนี้ทับพอเรากระบวนการเสร็จนี้แล้วใช่ไหมเราก็ปิดฝาน้ำแข็งไว้ย้ำนะคะทุกคนค่ะอย่าให้มะละกอลอยน้ำนะรูต้องเจาะนะคะเจาะรูตรงนี้ค่ะถังน้ำแข็งน้ำแข็งมันจะมีรูอยู่อย่างเงี้ย นี่ค่ะทุกคนค่ะเนี่ยตรงเนี้ยต้องเจาะรูนะอันนี้ต้องเจาะรูนะคะทุกคนค่ะอย่าให้น้ำแข็งอย่าให้มะละกอลอยน้ำนะให้น้ำมันไหลผ่านแล้วน้ำแข็งนะขอให้อัดอย่างเงี้ยค่ะสัก1 นิ้วนะคะที่ขึ้นมาเนี่ยประมาณ1 นิ้วนะคะเพื่อว่าความเย็นFC บางคนถามต่อมาว่าสามารถอัดตู้เย็นได้ไหมความเย็นไม่ถึงค่ะแล้วจะอัดในช่องฟิตได้ไหมถ้าเป็นจุดช่องฟิตไอติมเลยอ่ะเนี่ยไม่แนะนำจะทำยังไงก็ได้ไม่ให้มะละกอคุณอมน้ำแล้วฉ่ำเนี่ยค่ะแล้วก็อัดไว้เลยทีเนี้ยพอเราจะนำมาใช้วันต่อมาสมมติว่าตอเนี่ยสับตั้งแต่วันพฤหัสเรามาใช้วันเสาร์ใช่ไหมคะเราเอาออกมาทีละถุงค่ะ อันนี้ให้ดูถุงนี้เลยนะ มาทางนี้ดีกว่ามันต้องใช้มีดเพราะที่นี่จะแบบ นะคะ เนี่ยค่ะเราก็เทออกมา เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ อยากให้ดูถามว่ามันกรอบไหมมันกรอบมากแบบว่าความกรอบอ่ะหลุดเข้าไปในหน้าจอเลยเนาะแต่มันไม่ได้ค่ะนี่ค่ะมะละกอค่ะ นี่ให้ซูมดูเลยค่ะ มะละกอไม่อมน้ำนะตัวเองดูนะใครเป็นแม่ค้ามะละกอจะรู้อะค่ะมันเย็นจัดพอมันเย็นจัดแล้วมันจะกรอบค่ะทีนี้เราก็พร้อมตำเลยนี่ค่ะสูตรเคล็ดไม่ลับแต่สิ่งหนึ่งที่มะละกอของทุกคนที่ไม่กรอบก็คือ1บอกได้เลยค่ะความขี้เกียจ2คัดของอ่ะไม่ได้คุณภาพและก็3การเก็บรักษาที่ไม่ดีค่ะมันทำให้มะละกอของเราเนี่ยไม่กรอบแล้วก็ไม่งามใครที่เข้ามาดูนะคะตรงสับมะละกอกับมะละกอเนี่ย FC คะมินเข้ามาพูดคุยกับเจ๊ต๊อกแต๊กได้นะคะแล้วก็พูดถึงนะใครเข้ามาดูแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด Subscribe ให้ช่องเจ๊ต๊อกแต๊กและสำรวจบันเทิงศิลป์ด้วยนะรับรองเลยค่ะว่าเราจะพาทุกคนน่ะมาดูเคล็ดลับต่างๆถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วชื่นชอบก็มินเข้ามาสอบถามมาได้นะคะหรือว่าจะทักมาในหน้าเพจก็ได้อยากให้ต่อแบบเล่าเรื่องราวอะไรสำหรับวันนี้การเก็บมะละกอไปแล้วค่ะ และเลิศค่ะ และเลิศค่ะ